สวัสดีครับ วันนี้จะมาติดตั้งพัดลมติดผนังนะครับ ซึ่งเป็นพัดลมสายนะครับ ใช้วิธีสายแล้วก็เพิ่มลดความเร็วโดยการดึงนะครับ ดึงอย่างนี้นะครับ เป็นสาย2สายนะครับ สายหนึ่งจะเป็นตัวดึงเพื่อเพิ่มลดความเร็วมี3ระดับนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นสายดึงสำหรับ ให้สายหรือให้หยุดนะครับ ในการติดตั้งนะครับ เราจะต้องทำการ ยึดตัวตะขอนะครับ เพื่อใช้สวมกับด้านหลังของพัดลมนะครับ ชุดตะขอยึดจะให้มาในตัวพัดลมเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดตะขอ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันครับ ผมจะยึดประมาณตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดระยะเพื่อเจาะตัวยึดกันนะครับ มาร์กระยะด้วยดินสอนะครับ เราจะใช้ตัวยึดพัดลมนี้ไปมาร์กรูนะครับ ดอกสว่านที่ผมจะใช้เจาะผนังนะครับ ผมจะใช้ดอกสว่านขนาด6มิลนะครับ โดยใช้ร่วมกับพุกเบอร์7นะครับ ใช้ดอกสว่าน6มิลร่วมกับพุกเบอร์7นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบดอกสว่านกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ประกอบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันเลยนะครับ เพื่อความสะดวกในการกะระยะนะครับ ผมจะวัดระยะของตัวพุกแล้วก็ แต้มสีไว้ที่ดอกสว่านเพื่อที่ว่าเวลาเราเจาะไปเราจะได้กะระยะได้ถูกนะครับ ว่าเราจะเจาะไปลึกแค่ไหนนะครับ ในการใช้สว่านเจาะปูนนะครับ เราต้องปรับ ตัวปรับให้เป็นรูปค้อนนะครับ ซึ่งลักษณะการเจาะปูนจะใช้วิธีการหมุนและก็กระแทกนะครับของตัวสว่านผมจะใช้ตัว ขวดน้ำนี่นะครับ เป็นตัวรองเศษปูนนะครับ ต่อไปเรามาใส่พุกเข้าไปนะครับ พุกนี้เป็นพุกพลาสติกนะครับ เอาไว้สำหรับใส่เข้าไปในรูที่เราเจาะนะครับ แล้วเราจะทำการยึดด้วยน็อตเกลียวปล่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราใส่พุกเรียบร้อยแล้วนะครับ3ตัว เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวยึดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน ดอกสว่านกันนะครับ เราเปลี่ยนจากดอกสว่านที่เราเจาะผนังไปเมื่อกี้นะครับ เปลี่ยนเป็นหัวไขควง นะครับเปลี่ยนเป็นหัวไขควงก็จะมีหัวต่อนะครับ หัวต่อสำหรับใส่หัวไขควงแต่ละแบบนะครับ ซึ่งสว่านชุดนี้สามารถที่จะทำเป็นไขควงไฟฟ้าได้นะครับ ผมเลือกเป็น PH2 นะครับ เป็นหัวไขควงเบอร์ใหญ่นะครับสวมเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วก็จะเป็นไขควงไฟฟ้าได้เลยนะครับ อย่าลืมปรับมาที่การหมุนปกตินะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวยึดพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถนำพัดลมยึดติดเข้าไปได้เลยครับ การติดตั้งพัดลมของผมวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ